ไอ้คลองลอกไม้ครับคลองลอกน้อยๆผม ตีเบิ่งครับเปิดมีโตบ่ นี่ครับได้แล้วตัวหนึ่ง ได้เพิ่มมาแล้วตัวหนึ่งครับครับไป Newหยดยางครับผม Newหยดยางครับ ใส่อ้วนอยู่ครับกับ Newหยดยางตัวนี้ก็ไม้คลองข้างทางครับผม ข้างทางครับรถเลนวนๆ คือเขาลอกมาใหม่ครับลอกใหม่ก็เลยเรามาตีบึง ก็บึงจากสภาพแล้วครับภาพไม้ บึงจากการจิบน้ำของปลานะครับ ก็มีแต่ไส้นี่แหละครับไส้ไงก็คงสิหายากเนี่ย ว่าคลองมันน้ำไม่ค่อยมี แต่โอเคครับกับ Newหยดยางครับผม ช่วยเหลือคนได้อีหลีกับเหยื่อตกปลาคุณภาพดี โอเคครับสุดยอด